สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงเรื่องการงานและการเงินนะครับ ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมของชาวราศีเมษ สิงห์ธนู ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของเอ่อชาวราศีเมษนะครับ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดนะครับ แต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ อันนี้มาดูกันเนาะ ช่วงแรกเนี่ยเป็นคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมนะครับ เอ่อ ในส่วนของ มาดูส่วนของการเงินก่อน เอ้ย การงานก่อนละกันราศีเมษ หนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมเป็นยังไงบ้าง เอ่อ หนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมการงานชาวราศีเมษค่อนข้างมีความเบื่อหน่ายนะครับ คือมีความเบื่อหน่ายเพราะทุกหลายๆอย่างไม่ค่อยเป็นตามที่เราคาดคิด รออะไรไว้ก็ไม่ค่อยได้ตามที่นั้นตามที่ตั้งใจหรือผลงานที่ทำอะไรไว้เนี่ยก็ไม่ค่อยเป็น ตามที่เราคาดคิดเท่าไหร่นะครับ คาดหวังอะไรไม่ค่อยได้ในช่วงนี้เนาะ คุณก็รู้สึกมีความเซ็งๆเบื่อๆเกิดขึ้น แต่ว่าก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับ การค้าขายนี่ก็ถือว่าในช่วงต้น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 เดือนเนี่ยค่อนข้างขายดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าช่วงพอหลังใกล้ๆวันที่เจ็ดก็จะ drop ลงมาหน่อย นะ แล้วการเงินล่ะ หนึ่งถึงเจ็ด เป็นยังไงบ้างเนาะชาวราศีเมษ หนึ่งถึงเจ็ด <coughs> ชาวราศีเมษ การเงินมีค่าใช้จ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะคุณต้องไปใช้จ่ายจ่ายน่งจ่ายหนี้หรือค่าใช้จ่ายเก่าๆเนี่ยที่มันเข้ามา คุณก็จะมีการบริหารจัดการนะครับ แล้วก็จะมีการประหยัดเงินมากขึ้น คืออะไรที่เคย ไปทำนู่นทำนี่คุณก็จะแบบว่ามีการใช้จ่ายที่รอบคอบมากขึ้น เหมือนคุณเอาเงินไปใช้ในส่วนที่มันจำเป็นก่อน ต้องพูดอย่างนั้นนะครับ การเงินถือว่ายังมีอยู่แหละนะ แต่เพียงแต่ว่ามัน คุณอยากให้มีมากกว่านี้ เพราะคุณรู้สึกว่าถ้ามีมากกว่านี้เนี่ย ในอนาคตคงจะมั่นคงมากกว่านี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเนาะ ขอโทษทีนะเป็นหวัดนิดนึงนะครับ แล้วช่วงต่อไปก็เป็นช่วงระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้าเนาะ มาดูกันนะครับ ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า ธันวาคม การงานเป็นยังไงบ้างเนาะชาวราศีเมษ การงานเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเป็นตามที่เราคาดคิดเท่าไหร่เนาะ คาดหวังอะไรไว้ก็ยังไม่ค่อยได้ รอคำตอบจากลูกค้ารอ การอนุมัติจากเจ้านายเนี่ยไม่ค่อยได้รับการตอบรับที่ดีเท่าไหร่นะครับ จะโดนมองข้ามไปในช่วงนี้ชาวราศีเมษเนาะ แต่ว่าคุณก็ยังไม่เป็นไรหรอก เพราะงานงานจริงๆคุณก็ยังมีความมั่นคงดีอยู่แหละ แต่เพียงแต่ว่าการคาดหวังหรือการรอคอยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงช่วงระยะเวลานี้จะไม่ค่อยเป็นตามที่เราคาดคิดเท่าไหร่นะครับ เออแล้วก็การค้าขายนี่ก็ถือว่าค้าขายดีในช่วงแรกเหมือนกันเนาะแต่ช่วงปลายๆก็จะนิ่งๆบ้าง แล้วก็การเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ การเงินก็ยังถือว่ามีเงินอยู่นะครับช่วงนี้คุณจะมีการเก็บเงินเพื่อเอาไปใช้อะไรบางใช้จ่ายอะไรบางอย่างอาจจะเก็บไปทำไปซื้อของหรือไปใช้ไปจะไปที่ไหนก็มีการเก็บเงินสำรองไว้นะเป็นลักษณะนั้นคุณไม่อยากเอาเงินไปใช้ตามตามที่คุณต้องการถือว่าการเก็บเงินช่วงนี้ก็ถือว่าเก็บได้แต่เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่ามันยังน้อยอยู่ไม่ค่อยเป็นตามที่เราคาดคิดเลยอยากเก็บได้มากกว่านี้จังเนาะเพราะว่า เออสิ่งที่ฉันเอาจะไปใช้เนี่ยไม่รู้ว่าเงินมันจะพอเพียงพอหรือเปล่าที่ฉันเก็บอยู่จะเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับก็ถือว่ายังมีเงินอยู่แหละนะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกยังไม่ค่อยคล่องตัวเท่าเท่าที่ใจต้องการนะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีเมษไว้แค่นี้นะครับชาวราศีเมษท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะครับช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีเอ่อสิงห์นะครับ มาดูกันเนาะหนึ่งถึงเอ่อแปดถึงสิบห้าธันวาคมการงานและการเงินเป็นยังไงบ้างเนาะของชาวราศีเมษมาดูส่วนการงานก่อนละกันการงานเออขอโทษทีอันนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายนนะครับดูได้ทั้งแบบวันที่คุณราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตาม หลักโหราศาสตร์ไทยเนาะนะโทษทีจ้าพูดผิดตอนแรก แล้วก็เออคลิปจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับช่วงแรกเนี่ยจะเป็นคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดเอ่อธันวาคมเนาะ มาดูกันนะว่าหนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมการงานเป็นยังไงบ้างในส่วนของการงานก่อนละกันการงานถือว่าได้ได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีช่วงนี้จะได้เออชื่อเสียงความสำเร็จเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันทำอะไรก็ค่อนข้างมีหน้ามีตานะครับนะระวังนิดนึงเนาะให้ระวังว่า เอ่อมีแต่มีคนหมั่นไส้บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกพลังงานมันน้อยมากแล้วช่วงนี้นะในในเมื่อคุณประสบความสำเร็จหรือทำอะไรค่อนข้างตรงตาม เป้าหมายคุณจะมีการวางแผนในอนาคตระยะไกลเกิดขึ้นว่าอยากคืออยากให้มันได้ดีมากกว่านี้นะอยากให้ประสบความสำเร็จมากกว่านี้เกิดขึ้นนะครับเออส่วนการค้าขายนี่ก็ถือว่าค้าขายได้เรื่อยๆตลอดทั้ง หนึ่งถึงเจ็ด เลยเนาะ ในดูในดูในส่วนของการเงินก่อนละกันเนาะ หนึ่งถึงเจ็ด เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ หนึ่งถึงเจ็ดในการเงินค่อนข้างรายจ่ายเยอะมากๆเลยนะดีไม่ดีต้องเอาไปช่วยใช้จ่ายเออเอาไปช่วยเหลือกับคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวเกิดขึ้นด้วยช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยรายจ่ายเยอะมากจริงๆนะถามว่ามีเงินอยู่ไหมมีเงินอยู่แต่เพียงรายจ่ายมันเข้ามาเรื่อยๆนะครับคุณรู้สึกว่าอยากโออยากให้การเงินไปดีกว่านี้จ้างจะได้เอาไปใช้ทำนู่นทำนี่ตามที่คุณต้องการแต่ก็ถือว่ายังมีเงินอยู่นะแต่เพียงแต่ว่ามันมีรายจ่ายเข้ามาตลอดเวลาเท่านั้นแหละนะครับยิบย่อยเข้ามาตลอดเวลา เอาล่ะเดี๋ยวมาดูในอนาคตกันเนาะว่าแปดถึงสิบห้าเป็นยังไงบ้าง แปดถึงสิบห้าเนาะ การงานและการเงินชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างในส่วนการงานกับการการงานเออระวังนิดนึงเนาะการที่คุณที่เล่นจริงๆมากไปอาจจะโดนลูกค้าหรือเจ้านายเร่งงานได้นะช่วงนี้แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแหละนะไม่ว่าลูกค้าหรือเจ้านายจะเร่งงานยังไงคุณยังทำได้อยู่ยังประสบความสำเร็จยัง top form อยู่ในเรื่องการงานและการเออในเรื่องการงานเนาะแต่ช่วงนี้คุณจะรู้สึกมีความเบื่อหน่ายงานบ้างที่ทำเพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจำเจนะครับ นะถือว่าถึงจะมีความเครียดความเบื่อยังไงก็ยังถือว่ายังทำไปได้อยู่ในเรื่อง ไม่ไปได้เรื่อยๆในการงานแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดหางานใหม่ๆในช่วงนี้เนี่ยก็ยังเงียบเหงาอยู่เนาะยังไม่ยังไม่มีข่าวดีเรื่องงานเข้ามานะครับ ส่วนค้าขายเนี่ยอาจจะมีงานเงียบๆบ้างแต่ใกล้ๆวันที่เจ็ดเนี่ยจะมีการขายดีนะครับ แล้วก็ระหว่างเอ่อการเงินแปด เอ่อการเงินล่ะนะครับการเงินแปดถึงสิบห้าเป็นยังไงบ้างเนาะ การเงินแปดถึงสิบห้าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ก็ รายจ่ายเยอะเหมือนเดิมค่าใช้จ่ายมันมีเสียเรื่องเสียยิบย่อยค่อนข้างเยอะมากเลยนะชาวราศีสิงห์นะแต่ถามว่ามีเงินอยู่ไหมมันก็ยังมีอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่ามันเข้ามาเรื่อยๆแล้วช่วงนี้นะชาวราศีสิงห์ท่านใด เอ่อคาดหวังหรือรอลูกค้ารอโปรเจกต์หรือรอช่องทางการเงินใหม่ๆเนี่ยมันจะมีเข้ามาเหมือนกันนะครับสำหรับพ่อพ่อค้าแม่ค้าหรือค้าขายออนไลน์หรืออย่างเงี้ยจะมีช่องทางใหม่ๆเข้ามาในเรื่องการ ได้เงินก็ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างดีแหละนะใกล้ๆวันที่สิบห้านะครับถือว่ามีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามา ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีเอ่อสิงห์ไว้แค่นี้เนาะชาวราศีสิงห์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติม มีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีธนูนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีธนูนะครับ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นคำทำนายระหว่าง หนึ่งถึงเจ็ด เนาะ มาดูในส่วนของการงาน หนึ่งถึงเจ็ด ก่อนละกันชาวธนูเป็นยังไงบ้าง การงานช่วงนี้นะจะมีปัญหาคนรอบๆตัว มีปัญหากับเจ้านาย หรือมีปัญหากับลูกค้าทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้น ช่วงนี้จะค่อนข้างอารมณ์เสียมากๆเลยนะชาวธนู แล้วก็เออช่วงนี้เราระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงเนาะชาวธนู ถ้าเกิดคุณไปมีอารมณ์เสียคนรอบๆตัวขึ้นมาเนี่ย ผลดีมันไม่เกิดต่อตัวคุณแน่นอนเนาะ แล้วก็ช่วงนี้คุณจะโดน เหมือนว่าทางลูกค้าทางเจ้านายหรือคนรอบๆตัวจะเสียความรู้สึกกับคุณไปเลยเนาะ เพราะว่าด้วยทิฏฐิมานะหรืออารมณ์โมโหของคุณ ฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงเนาะชาวธนูระวังเรื่องอารมณ์ในช่วงนี้มากๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วนค้าขายเนี่ยก็จะไปได้เรื่อยๆแต่ระวังมีปัญหาปากเสียงกับทางลูกค้านะ แล้วก็ระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดเรื่องการเงินล่ะเป็นยังไงบ้าง การเงินเนี่ยโอ้ถึงจะมีเข้ามาอยู่แต่ว่ารายจ่ายเยอะมากๆเลยนะครับ คุณเองก็รู้สึกว่ามีความงกเงินเกิดขึ้นนะ <laughs> มีการใช้จ่ายค่อนข้างประหยัดเกิดขึ้น แล้วก็ยังรู้สึกว่าเออมองหาการช่วยเหลือ เออมองหาการช่วยเหลือหรือมองหาช่องทางการเงินอื่นๆเกิดขึ้นด้วย แต่เพียงแต่ว่ามันได้ไหมมันถือว่าได้นะ ถ้าช่วงนี้ชาวธนูท่านใดรู้สึกอยากหาเงินเพิ่มหาช่องทางนู่นนี่เพิ่มมันจะมีช่องทางด้านการเงินเพิ่มเติมเข้ามา มันทำให้ค่อนข้าง เออค่อนข้างโชคดี ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือหรือเป็นช่องทางการค้าขายใหม่ๆหรือหาลูกค้าใหม่ๆถือว่าถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จดีแหละนะครับ เดี๋ยวไปดูในระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าดูนะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ มาดูกันเนาะแปดถึงสิบห้า การงานและการเงินเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการงานก่อนละกันชาวธนู การงานช่วงนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างรอคอยผล รอคอยการตอบรับนะครับ รอโปรเจกต์หรือรออะไรจังหวะดีๆในเรื่องการงานเข้ามา ถามว่าช่วงนี้ถ้าเรารอคอยอะไรไปเนี่ยมันได้ไหมมันได้แต่มันช้านิดนึงเนาะนะครับ ก็ก็ มันเหมือนแบบช้าแล้วไม่ได้ทันใจ หรืออีกกรณีนึงนะ อีกครึ่งนึง อีกกรณีนึงคือได้มาแต่มันเหมือนว่าไม่ได้ตามที่คุณคาดคิด เหมือนคุณหวังเรื่องนี้เอาไว้พอได้จริงมามันได้อีกแบบหนึ่งมา มันทำให้คุณค่อนข้างมีความเซ็งเกิดขึ้นนะครับ ก็ถือแต่ก็ยังถือว่าได้สิ่งดีๆอยู่นะ เนาะ ก็ให้มองในแง่ดีไปแล้วกันนะครับ ในส่วนของการเงินล่ะ อาค้าขายช่วงนี้ก็จะค้าขายดีในช่วงปลายๆ แล้วก็การเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ แปดถึงสิบห้า การเงินในช่วงนี้เนี่ยรายจ่ายเข้ามาเยอะมากๆเลย ค่าใช้จ่ายนู่นค่าใช้จ่ายนี่คุณจะคิดล่วงหน้าไปแล้วว่าฉันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มันจะพอไหมเนี่ย ฉันจะเตรียมเตรียมพร้อมได้ไหม แต่ถือว่า ถ้ามีค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคุณจะจัดการได้นะ คุณจะวางแผนแล้วก็ควบคุม control ได้ดีนะครับ แล้วช่วงนี้ถ้าเกิดใครวิ่งหาเงินบ่อยๆจะมีช่องทางพิเศษในเรื่องการเงินเพิ่มเติมเข้ามาด้วยเนาะชาวธนู ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีเอ่อธนูไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีธนูท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติม มีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า